รุ่นขายไทย SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์มีการจดสิทธิบัตรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดเตรียมเปิดตัวที่ประเทศเพื่อนบ้านอินโดนีเซีย ส่วนไทยรอลุ้นขุมพลังเดียวกันกับ Hilux Champ และลังกา สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับหลังจากที่ SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์นะครับเตรียมเปิดตัวที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะก่อนหน้านี้นะก็มีข่าวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็เป็นที่จับตาแล้วก็ที่สนใจสำหรับแฟนๆพี่น้องชาวไทยนะครับที่ที่ความสนใจใน SUV นะครับไซส์มินินะสำหรับสายแคมป์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจนะเพราะว่า Hilux Champ นะครับก็มีการผลิตแล้วก็ใช้ไทยนะเป็นฐานผลิตและออกจำหน่ายนะครับหากรุ่นนี้นะครับเข้ามาทำตลาดที่บ้านเรานะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าจับตามองสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เขากำลังจะทำตลาดที่อินโดนีเซียนะซึ่งก็มีการปล่อยในส่วนของภาพนะครับรถตัวอย่างนะเป็นคันจริงเลยนะครับที่นำมาแสดงให้กับแฟนๆที่อินโดนีเซียได้รับชมนะครับเขาก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะโดยใช้ขุมพลังเดียวกันกับลังกานะครับที่มีจำหน่ายอย่างอินโดก็จะเป็นเหมือนกับ Hilux Champ ในบ้านเรานะครับก็เรียกคนละชื่อนะหากบ้านเรานะครับนำรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายถือว่านะเป็นที่น่าจับตาแล้วก็ที่น่าสนใจของแฟนๆพี่โตแน่นอนนะครับแต่รุ่นนี้นะก็เขาบอกว่าขายในราคาไม่ถึงล้านนะแต่เข้าไทยนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ไทยเป็นฐานผลิตจริงๆนะอาจจะทำได้นะสำหรับราคาไม่ถึงล้านนะครับประมาณ แปดแสน ถึง เก้าแสน เนี่ยสำหรับ SUV ไซส์มินิรุ่นนี้นะครับก็มีข่าวมานานแล้วนะครับก็กำลังจะเป็นรถที่วิ่งบนถนนอย่างจริงจังแล้วก็ขายจริงนะครับที่ต่างประเทศที่อินโดนะส่วนที่ไทยนะต้องรอลุ้นว่าดีไซน์แล้วก็ที่แน่ๆนะครับต้องรอให้เขาทำแล้วก็นำมาขายที่ไทยก่อนส่วนภายในนะครับก็จะถอดแบบมาจาก Hilux Champ หรือว่าลังกานะที่จำหน่ายยังอินโดนีเซียนะครับออปชั่นก็จะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับภายในก็จะดูทึกๆหน่อยนะครับสำหรับภายในก็จะไม่เน้นออปชั่นเท่าไหร่นะก็จะใส่มาให้เฉพาะในส่วนที่จำเป็นนะครับและรุ่นขับสี่จะมีมาไหมอันนี้ต้องรอลุ้นนะครับต้องรอดูข่าวที่อินโดนีเซียบ้านเรานะหากไม่มีในส่วนของ SUV ไซส์มินินะก็น่าจะทำสำหรับสี่ประตูหรือว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาให้กับแฟนๆที่เรียกร้องหน่อยเพราะว่าโตโยต้านะก็น่าจะมองเห็นนะครับตลาดตัวนี้เพราะว่าก็มีคนสนใจค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ถ้าหากว่านะครับแบรนด์จีนหรือว่าแบรนด์ยุโรปอย่าง Ford อย่างเงี้ยนะครับอเมริกันนะนำรุ่นนี้หรือว่ารุ่นที่เขามีอยู่ต่างประเทศเข้ามาก่อนพี่โตของเราก็น่าจะไม่นิ่งนอนใจนะสำหรับรถ segment นี้ก็จะมีเฉพาะ Suzuki Jimny นะครับที่มีจำหน่ายในบ้านเราราคาก็ หนึ่งจุดห้า ล้านกว่าๆไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเลยหากพี่โตของเรานะครับลงมาเล่นตลาดนี้เชื่อได้ว่านะยอดขายน่าจะดีแน่นอนเพราะว่าทั้งศูนย์บริการแล้วก็ เรื่องเครื่องยนต์นะครับสมรรถนะก็ถือว่าเป็นที่ไว้ใจนะสำหรับ Toyota นะแฟนๆน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับแต่หากรุ่นนี้ไม่มานะครับเพิ่มในส่วนของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่าสี่ประตูหรือจะทำเป็นแบบ cab มาให้นะครับอันนี้ลูกค้าในไทยก็น่าจะ happy นะเพราะว่า SUV ไซส์มินิถ้าเกิดว่าดีไซน์ออกมาเหมือนที่จำหน่ายอย่างอินโดนะใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับแฟนๆหลายคนก็บอกว่ายังดูมันไม่ค่อยลงตัวนะครับแต่หากมีการย่อส่วนสำหรับ Land Cruiser นะครับนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ลงมาเป็น SUV ไซส์มินินะแล้วก็ใช้พื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์นะครับถือว่าเป็นที่น่าจับตาเลยทีเดียว ในส่วนของขุมพลังนะครับคาดว่านะจะใช้ขุมพลังกันกับ Hilux Champ หรือว่า Lanka นะที่มีจำหน่ายยังอินโดแล้วก็ที่ไทยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะก็ออกแบบโดยวิศวกรที่ไทยนะครับนี่ภายในก็จะดูแบบทึกๆนะครับนี่ให้มาเฉพาะในส่วนที่จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นการลด cost แล้วก็วัสดุนะครับก็ไม่ได้ให้มาพรีเมียมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนี่เป็นสิทธิบัตรหรือว่าใบที่เขาจดนะที่ญี่ปุ่นสำหรับ Mini Land Hopper นะในชื่อ แต่ต้องรอดูอีกทีว่าที่ไทยนะจะมีการทำตลาดไหมสำหรับรุ่นนี้นะครับหากทำตลาดจริงนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับก็มีข่าวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็เงียบไปนะครับแล้วก็มามีข่าวในช่วงปลายปีนะที่จะเปิดตัวที่อินโดนีเซียนะครับโดยใช้พื้นฐาน Hilux Champ หรือว่าไฮอาโตโยต้านะลังกานะที่จำหน่ายอย่างอินโดนะครับแฟนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้นะหากรุ่นนี้นะไม่เข้าไทย หรือว่ารุ่นนี้นะครับนำมาจำหน่ายที่ไทยดีไซน์แตกต่างออกจากที่อินโดนะครับแฟนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับกับขุมพลังนะเดียวกันกับ Hilux Champ ในบ้านเราออปชั่นอาจจะให้น้อยหน่อยนะครับภายในอาจจะดูทึกๆนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าจับตามองต้องรอดูว่าหากค่ายอื่นนำเข้ามาก่อน เชื่อได้ว่าพี่โตไม่น่าจะนิ่งนอนใจแน่นอน เพราะรุ่นนี้อย่างที่บอกไปก็มีเพียง Suzuki Jimny เท่านั้นนะที่ทำตลาดอยู่แต่ว่าราคาก็ หนึ่งจุดห้า ล้านถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงแท้งสามร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ดัมราคาหรือว่าลดราคามาเยอะเลย หากรุ่นนี้มาต่ำกว่าล้านนะออปชั่นไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ เครื่องยนต์นะเท่ากับ Hilux Champ นะ แต่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้หน่อยนะแฟนๆน่าจะ happy นะครับสำหรับตลาดรถยนต์ใน segment นี้นะก็จะมีเพียง Suzuki Jimny นะครับรวมไปถึงแท้งสามร้อยนะ แต่ว่ารุ่นนั้นนะครับก็ขายเกิน หนึ่ง ล้านไปแล้วนะรุ่นนี้นะถ้ามาต่ำกว่าล้านนะครับหลายคนก็บอกว่าจะไปทับตลาดกันหรือเปล่ากับ Corolla Cross รวมไปถึง Toyota Fortuner นะครับราคารุ่นนี้นะมาต่ำกว่าล้านประมาณ แปดแสน ถึง เก้าแสน นะอย่างที่เขาประกาศออกมาที่อินโดนีเซียนะก็ถือว่านะครับไม่น่าจะทับตลาดกัน แล้วก็คนละกลุ่มการใช้งานนะครับรุ่นนี้หากมีขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้สายแคมป์นะครับคนที่ชอบลุยออฟโรดนะน่าจะถูกใจนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็มีการเอาไปแต่งเพิ่มนะครับทำให้ตัวรถดูสวยงามแล้วก็มีความดุดันขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วแฟนนะครับคิดเห็นยังไงหากรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราหรือไม่มาจำหน่ายนะอาจจะมาให้ในรุ่น cab หรือว่ารุ่นสี่ประตูแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้อันนี้แฟนๆก็น่าจะชอบนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะสำหรับรุ่นนี้ที่มีการออกแบบแล้วก็จำหน่ายที่อินโดนีเซียนะครับถูกใจแฟนๆพี่น้องชาวไทยไหมแต่เชื่อได้ว่านะครับหากนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ วิศวกรหรือว่าทีมออกแบบที่ไทยนะน่าจะออกแบบได้สวยงามกว่าที่อินโดนะแฟนๆคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์มาก่อนหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมนะยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ